English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X เจอแล้วค่ะ นี่เลยทรงจมูกที่นีน่าตามหาโหหาอยู่ตั้งหลายวันแน่ ตรงนี้ใช่เลย เกาหลีเกาใจสุดๆค่ะ I found what I've been looking for. I found what I've been looking for. ฉันเจอสิ่งที่ตามหาแล้ว แต่อันดับต่อไปนะคะ ต้องโทรไปอ้อนคุณแฟนให้พาไปเกาหลี เพราะถ้าแอบไปทำเองอ่ะรับรองคุณแฟนโกรธแน่ๆค่ะ อะไรนะคะ ไม่ให้ทำจมูก ให้เหตุผลนีน่ามาข้อหนึ่งสิว่าทำไมนีน่าทำไม่ได้ อะไรนะ แค่นี้ ก็สวยละลายอยู่แล้วเหรอ You're beautiful as you are. You're beautiful as you are. คุณสวยในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้ว You always know what to say. You always know what to say. คุณเข้าใจพูดเสมอ วันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ